มึงก็ไปขอ return ค่าเทอมครูว่าหนูจบปริญญาตรีแล้วหนูไม่มีงานทำค่ะขอหนู return ค่าเทอมที่หนูมาเรียนปตรีสี่ปีนะที่หนูจ่ายไปเพราะมันทำให้หนูตกงานหนูจะเอาแค่วุฒิมหกแหกตาดูตอนนี้ปตรีเขาตกงานครึ่งประเทศแล้วทำไมมีแรงงานต่างด้าวมีงานทำอ่ะหึพันนาเด็กปตรีตกงานแล้วทำไมแรงงานต่างด้าวมีงานทำมึงรู้ว่ามึงเรียนปริญญาตรีไม่มันไม่มีงานทำทำไมมึงไม่เอาวุฒิมหกไปสมัครงานมึงไม่เอาวุฒิมสามไปสมัครงานอีกควายรู้จักใช้ค่ะนิ้วก้อยเอาแหย่จมูกเพราะว่านิ้วโป้งมันแหย่จมูกไม่ได้มันใหญ่เกินไปนี่คือสิ่งที่มึงต้องคิดนี่คือสิ่งที่มึงต้องปรับใช้กับชีวิตเข้าใจไหมถ้ามึงไม่รู้จักปรับมึงก็ตายค่ะอืมวุฒิการศึกษามันมีหลายวุฒิก็เอาไปใช้ก่อนให้มันได้เงินได้ทองให้มันมีกินมีใช้ไม่ใช่มึงมึงนั่งแหกหีใส่พัดลมอากาศร้อนร้อนร้อนนั่งบ่นร้อนร้อนร้อนจะเป็นจะตายอยู่แค่นี้ไม่ได้ส่งเสริมให้มหกทำงานค่ะโอ้อีตาสวดตะกะแบบนี้ส่งเสริมให้โอ้ยกูงึดกูพูดแค่นี้มึงยังไม่เข้าใจมึงก็ไปขอ return ค่าเทอมครูทั้งนั้นน่ะเอออีสองเก้าสองเก้ามึงก็ไปขอ return ค่าเทอมครูว่าหนูจบปริญญาตรีแล้วหนูไม่มีงานทำค่ะขอหนู return ค่าเทอมที่หนูมาเรียนปตรีสี่ปีนะที่หนูจ่ายไปเพราะมันทำให้หนูตกงานหนูจะเอาแค่วุฒิมหกมึงก็ไปขอ return ค่าเทอมเขาถ้ามึงสิโง่ป่ะนั่นน่ะเออถ้ามึงสิโง่ป่ะนั่นมึงก็ไปขอ return ค่าเทอมเพราะว่าเรียนไปแล้วมึงตกงานมึงก็ไปนั่งด่ารัฐบาลน่ะที่บอกให้มึงเรียนหนังสือโอ้อีปึกปึกปึกทั้งตระกูลปึกทั้งโคตรปึกทั้งสักกลาดอืม